ขอบคุณค่ะ ขอหัวใจรัวๆให้ท่านรองเอสค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้นำทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ เอ็ม ซี ด้วยค่ะ เสียงอาจจะดูเซ็กซี่ไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะลุกจากเตียง <laughs> วันนี้ไม่ค่อยสบายค่ะ แต่ว่าใจสู้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณท่านผอ.กฤษณะที่ให้เกียรติแล้วก็ผู้นำทุกท่านนะคะ ช่วง ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ ก็ภารกิจของโรงเรียนมันหนักหนามากเลยนะคะ แต่ก็ไม่ทิ้งนะคะ moomall ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ ก็ศึกษาตลอด ช่วงนี้ก็ที่ไม่สะดวกเข้ามาประชุมก็ประชุมคนเดียวค่ะ บางทีเสร็จงานแล้วมันดึกเกินไปก็นั่งประชุมคนเดียวนะคะ นี่ก็คืออยากจะนำเรียนให้ทราบว่าไม่ได้หายไปไหนค่ะ เป็นคนไทยหัวใจmoomallเสมอนะคะ ก็ยินดีมากๆสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ได้รับมอบหมายเนาะให้มาบรรยายเกี่ยวกับmoomallซึ่งก็อยู่ใกล้ชิดกับคุณบุญชัยตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะนอนจะกินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ก็อยากจะบอกว่าทุกท่านนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยที่เข้ามา <coughs> ในmoomallเพราะว่าเราเอสก็ได้เข้ามาตั้งแต่รุ่นแรกเนาะ เท่าที่ทราบกันแล้วนะคะ สำหรับคนใหม่ก็อาจจะเดี๋ยวอยู่กันไปเรื่อยๆก็จะทราบนะคะเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เราจะมาเข้าสู่moomall Unlock Your Dream Your Dream ในเวอร์ชันที่สองกันเลยดีกว่านะคะ ว่า moomall Unlock Your Dream เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ Unlock Your Dream ก็คือเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยมีความฝันอยู่แล้วค่ะ รองเอสก็มีนะคะ ยกตัวอย่างมันจะได้เห็นชัดเจนนะว่าเราเอสก็มีความฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากจะเป็นพยาบาล แต่ทำไมยุคนี้แย่เลยเนาะ ก็แต่ว่ามีคุณตาบอกเลยบอกว่าลูกพยาบาลลำบากนะต้องทำนู่นทำนี่ต้องเช็ดอุจจาระปัสสาวะอะไรเงี้ย แต่เราก็ยังไม่ล้มเลิกนะคะ ก็พยายามอยู่แต่สอบ แต่เผอิญว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกอะเนาะ มันก็ฝันของเราก็อาจจะ drop ลงไป เพราะเราไม่มีสตังค์ที่จะไปเสีย เพราะเราสอบติด แต่ว่าติดตกสัมภาษณ์ เราก็เลยต้องยอมจำนนนะคะ แล้วก็ไปเรียนวิทยาลัยครู แล้วในที่สุดก็มาเป็นทุกวันเนี้ยค่ะนะคะ จากประวัติก็คือเป็นผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการโรงเรียนปัจจุบันนี้นะคะ ก็เรียนมาทุกอย่าง หนีทุกอย่างแล้วมันไม่ได้ก็ต้องเข้าชนนะคะ เมื่อไม่ได้ก็เลยสร้างฝันตัวเองให้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นครูภาษาอังกฤษ แล้วก็ตั้งเป้าหมายแล้วว่าจะต้องเป็นครูภาษาอังกฤษที่ดี แล้วก็สอนเด็กให้มีความรู้มากที่สุด ก็ทำสำเร็จมาเรื่อยๆ จนมาถึงระดับนี้นะคะ ก็ฝันมาทีละ step ก็สำเร็จมาจนมาเจอmoomallเนี่ย ก็ฝันไว้เหมือนกันนะคะ ฝันเหมือนทุกๆท่านนะคะ ฝันเหมือนผู้นำทุกท่านเลยนะคะ เอ่อ การที่เรามีความฝันเนี่ย การที่เรามีความฝันเนี่ย มันจะสร้างแรงกระตุ้นนะคะ แรงบันดาลใจให้เรานะคะ ให้เราเกิดแรงบันดาลใจที่จะก้าวไปสู่ความฝันให้เป็นจริง ส่วน เอ่อ vision นะคะ หรือวิสัย วิสัยทัศน์ของmoomallเนี่ยนะคะ ที่คุณบุญชัยท่านตั้งไว้เนี่ย วิสัยทัศน์เนี่ยจะเป็นช่องทางในการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับผู้บริโภคนะคะ โดยที่เราจะเปลี่ยนค่าการตลาดของสินค้าเนี่ย แล้วก็การบริการต่างๆ ไม่ใช่แต่เพียงสินค้าที่เหมือนกับเอ่อที่เราเคยพบมานะคะว่ามีสินค้าเพียงอย่างเดียวเนาะที่เราเคยทำทำกันมานะคะในในอดีตนี่มันจะมีบริการสินค้าและบริการทุกสิ่งอย่างที่ในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องกินต้องใช้แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็รวมไปถึง Food Panda Line Man ซึ่งเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากๆถึงแม้เราจะกลัวโควิดอย่างไรเราก็กลัวอดตายมากกว่าใช่ไหมคะทุกท่านเนาะ ก็ขณะที่เราจะต้องเผชิญกับวิกฤตโควิดทุกวันนี้ เราก็จะต้องทานอาหาร นะคะนอกจากใครที่มีเวลาจริงๆก็ทานผักทานปลาหาอาหารปลอดสารพิษเข้ามาทานนะซึ่งก็มีตัวอย่างซึ่งในโรตารี่ที่เป็นเพื่อนกันอยู่เนี่ยวันนั้นเขาก็เชิญไปช่วยงานแล้วก็คือแต่เขาปลอดสารพิษเนาะก็ไม่ได้มีคนมากมายก็เขาทำอาหารให้ทานเขาทำเองแล้วก็ปลอดสารพิษจริงๆเพราะเขาบอกเขากลัวในการที่จะสั่ง ไลน์ แมน Food Panda มาแต่ความเป็นจริงมันทำอย่างนั้นไม่ได้ทุกบ้านทุกครัวเรือนหรอกค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราเองก็สั่งนะคะอยู่หอพักเนี่ยเราก็สั่งแต่เราก็ต้องระวังเอานะคะว่าให้เขาแฝงบ้างอะไรบ้างหรือบางทีเราก็ไม่อยากให้เกิดความรู้สึกที่มันไม่ดีเราก็รับจากมือเขาเนี่ยแต่เราก็รีบล้างเจลล้างมือแล้วก็วัดอุณหภูมิเช็คตัวเองตลอดนะคะวันนี้ไม่สบายก็ได้เพื่อนจากโรตารี่เนี่ยเขาก็นำยามาให้นะคะคือก็ปกติอยู่แล้วนะที่เป็นภูมิแพ้นั่นแหละค่ะก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะเชื่อว่าใจเราสู้สักอย่างนะคะเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยมันมีการปันผลจากผู้บริโภคเนี่ยให้ผ่านการแนะนำเพราะเราเชื่อว่าผู้บริโภคทุกคนเนี่ยคือผู้ที่มีอิทธิพลต่อการซื้อมากที่สุดมันเป็นเรื่องจริงค่ะใครที่ทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับอาหาร เอ่อแล้วก็การบริโภคอุปโภคต่างๆเนี่ย มันมามันต้องนำหน้าอยู่แล้วเพราะทุกคนต้องกินต้องใช้เนาะอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นอยู่แล้วที่เราพบเจอกันในชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนแล้วทำไมต้องต้องทำไมต้อง why ทำไมต้อง moomall ล่ะที่อื่นไม่ได้หรอเพราะอะไรอ่ะนะตรงนี้มันก็มีเหตุมีผลอยู่นะคะว่า ทำไมต้อง why moomall ก็ moomall เป็น e-commerce นะคะแพลตฟอร์ม e-commerce เลยนะคะที่เข้ามาเข้าถึงชีวิตประจำวันของผู้คนที่เราได้พูดไปแล้วว่าตอนนี้แม้กระทั่ง Food Panda หรือต่างๆเนี่ยก็เข้ามาแล้วนะคะหรือจะเป็นเอ่อ Big C Lotus ต่างๆเนี่ยที่เขาจะต้องไปซื้อสินค้าผ่านตอนนี้ก็มีเห็นแอบเข้าไปดูก็มีแล้ว ของ Food Panda เขาก็มีมาแล้วพันบาทใครที่สั่งเป็นประจำอย่างเช่นเราเองก็จะซื้อเก็บไว้ค่ะ voucher เพราะเราใช้วันวันหนึ่งมื้อหนึ่งบางทีก็ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทเนาะสิบมื้อก็พันแล้วแล้วก็เอา เอ็ม พี เข้ามาสบายๆใส่ใส่ M ได้ เอ็ม พี แล้วก็ได้ส่วนลดด้วยนะที่เห็นแวบๆนะคะเปิดเข้าไปดูก่อนที่จะเข้ามาห้องประชุมนะคะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราจะ คิดนะคะที่เขาบอกเปลี่ยนแนวคิดชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ พื้นฐานของผู้คนในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะเป็นธุรกิจที่เติบโตได้อีกหลายเท่าตัวที่เขาก็หวังเข้าสู่เอ่อ โลกเอ่อทางของอาเซียนไปด้วยนะคะ แล้วเข้าตลาดหุ้นในที่สุด ซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไกลไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่แน่นะคะ ทุกวันนี้ขนาดโควิดเข้ามากับเราเนี่ยสองสามปีมาแล้วมันก็มี การเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างที่เราเห็นแล้วเราก็หวาดกลัวจนเลิกหวาดกลัวไปแล้วค่ะ ตอนแรกๆก็เห็นสีพื้นที่สีสีเหลืองสีเขียวแล้วก็กลัวใช่ไหมอุ้ยจะแดงแล้วจะแดง แต่ตอนนี้มันแดงเข้มอยู่ตลอดเลยเห็นคะเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกังวลอะไรกับมันอะแดงเข้มก็เข้มก็เข้มสู้กันนะคะมันก็เหมือนmoomallนะคะ แล้วก็นอกจากอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยมันยังสวยงามมากกว่านั้น มันผ่าน Network Marketing ด้วยเป็นธุรกิจเครือข่ายเข้ามา ซึ่งคุณบุญชัยแล้วก็ทีมงานนะคะ ทั้งผู้นำอะไรต่างๆ หรือว่าพวกเราเนี่ย Pacer มีส่วนร่วมมากๆ ในการที่เข้ามาทำให้moomall เติบโตเข้ามาเวอร์ชันสองนะเราเองก็เชื่อว่าเราเองก็เป็นหนึ่งกงเอ่อ หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ฟันเฟืองเนาะถึงแม้จะเป็นฟันเฟืองเล็กๆอ่ะแต่เราก็เป็นปากเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงถึงปัญหาอุปสรรคที่เราเข้ามาเป็นผู้นำหรือเป็น Pacer ใหม่ๆ เราก็สามารถที่จะเสนอได้นะคะไม่จำเป็นต้องผู้นำเลยนะคะ ลองเอจะบอกเลยนะคะช่องทางนะคะ ท่านผู้ท่านผู้นำที่เชิญ Pacer ใหม่เข้ามา แม้จะยังไม่เป็น เจ พี เลยเนี่ย เราก็สามารถเสนอแนะได้นะก่อนที่เราจะตัดสินใจเข้ามาเนี่ยคุณบุญชัยรับฟังทุกความคิดเห็นค่ะผ่านmoomallโซ moomall Official ได้เลยนะคะ ที่เป็น แอส ที่เป็น ไลน์นะคะ แอส เข้าไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเวลางานของคนไม่เท่ากันเนี่ย เราทิ้งไลน์ไว้ได้น้องมูเขาจะติดตาม ตลอดเวลาแม้กระทั่งเลิกงานแล้วเขาก็เข้ามาดูข้อมูลให้เรา แล้วก็รีบตอบในตอนเช้านะคะ เพราะเราเอสทำตรงนี้อยู่ค่ะ มีติดปัญหาติดขัดอะไรนะคะ เราเข้าไปในmoomall Official ได้คำตอบทุกคำตอบที่ชัดเจนด้วย ไม่ต้องลังเล เพราะออกจากต้นฉบับออกจากบริษัทเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นรูปแบบการตลาดที่ ชาญฉลาดและยุติธรรม เดี๋ยวเดี๋ยวฟังกันต่อไปว่ามันยุติธรรมแบบไหนอย่างไรนะคะ เป็นการนำเอาข้อดีของการทำการตลาด Network Marketing มาประยุกต์ใช้ใน e-commerce platform นะคะ เพื่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่สามารถสร้างรายได้ และบรรลุตามวิสัยทัศน์ที่เราตั้งไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ ว่าในเมื่อเป็น Why moomall แล้วเนี่ย เพราะอะไรอย่างที่พูดไปแล้วนะคะอันจะพูดสั้นๆย่อๆไปแล้วว่าทำไมmoomallก็ต่อเนื่องอยู่ว่าในชีวิตประจำวันเราลองนึกรอบตัวเรา คิดทุกคนในบ้านนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ว่าบ้านท่านใช้อะไรบ้าง ทานอาหารไหมทานเครื่องดื่มไหมมีสินค้าเด็กของเนี่ยทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมันจะมีในmoomallทั้งหมดเลยสินค้าเด็กอีคอมเมิร์ซโซเชียลเอ่อคอร์สการเรียนนะคะ คอร์สการเรียนกวดวิชาต่างๆ ตอนนี้สำคัญมาก ตอนนี้ประสบปัญหามากในการเรียนออนไลน์นะคะ เด็กจะโดดเดี่ยวไม่ได้ เด็กแม้จะมีครูแล้ว มีผู้ปกครองช่วยแล้วปัญหาก็ตามมาเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะเราเอสกำลังเจอปัญหานี้อยู่แต่ไม่ไม่กลัวค่ะ สู้ค่ะ เจอปัญหาตรงไหนเราก็แก้ ตอนนี้เราเอสเข้าไปทุกช่องทางนะคะ ที่จะเข้าถึงผู้ปกครอง อันนี้กำลังพูดให้เห็นว่าเทียบกับงานประจำที่ทำอยู่ ทุกช่องทางที่เข้าไปเป็นโอกาสให้moomallเข้าตามไปด้วยค่ะ เช่น TikTok ตอนนี้เราก็มีคนติดตาม พันแปดร้อย กว่าคน เข้าไปในช่องทางนี้เราเอสจะเอาวิชาความรู้ภาษาอังกฤษเข้าไปทำคลิปนะคะ เดี๋ยวทุกคนก็เข้าไปติดตามเร็วๆนี้นะคะ คลิปสอนภาษาอังกฤษ คนเข้ามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ในโซเชียลของ TikTok เนี่ยมีคนเป็นหัว อย่าบอกเลยว่าหลักมันทั่วโลกมันก็เป็นหลักล้านล้านนะคะ แต่ว่าจะมาเป็นเพื่อนเรากี่คน เราก็เปิดโอกาสตรงนี้ได้ เมื่อเราทำความที่เราได้อบรมจากโรมี่หรืออะไรก็ตามเนี่ย เราอบรมมาแล้วใช่ไหมคะว่าให้เขาชอบก่อน ชอบแล้วก็ทำให้เขารัก รักเสร็จแล้วเขาเชื่อเราเมื่อไหร่ก็ตามนั่นแหละ เมื่อเชื่อแล้วเนี่ยเขาก็จะตามเรามา ไม่ว่าเราจะเสนออะไรให้เขาก็ตาม เพราะมันเกิดจากสามข้อนี้แล้วเนาะ ตรงนี้ก็แทรกความรู้ด้วยจากการอบรมด้วย แล้วก็จากประสบการณ์การทำงานประจำด้วย แล้วก็ทำmoomallด้วย ทำให้ทุกคนที่เข้ามาจะได้ไม่ต้องคิดว่า อุ๊ย ฉันมีงานประจำแล้วนะ ฉันต้องค้าขาย ฉันต้องทำนู่นทำนี่ แล้วฉันจะทำmoomallได้อย่างไร ทำได้ค่ะ ทุกคนทำได้ เพราะขนาดลงเอสนี่งานล้นมือก็ยังทำได้เลย เพราะฉะนั้นทุกท่านทำได้ เก่งกว่าลงเอสด้วยซ้ำนะคะ นอกจากนี้ก็มีสุขภาพความงาม ซึ่งเราทิ้งไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ โดยเฉพาะชาวmoomallอย่างเรา ต้องสวยและรวยมากด้วยนะคะ ธุรกิจเครือข่ายต่างๆอีก แปดหมื่น กว่าล้านบาทนะที่อยู่ใน ใน ในตลาดตรงนี้นะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า เก้าจุดห้า หมื่นล้านบาท เครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้เราก็ได้รู้จักใน เอ่อ ใน TikTok คุณแม่ คุณแม่ เอ่อ สำลีนะคะ เขาเข้ามา เขาเข้ามาเล่น TikTok เขา เขาไลฟ์สดโดยที่ใช้ฉากของเครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเขานี่แหละ แล้วก็ทำงานไปด้วย ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าไปด้วย เพราะฉะนั้นชาวmoomallเราทำไมจะทำไม่ได้ใช่ไหม เห็นหลายคนทำ ไม่ว่าจะเป็นดรต้น คุณเจนวิทย์น่ารักมากเลย วันนี้เพิ่งได้มีโอกาสเปิดเข้าไปดูนะคะ เขามาทำ เอ่อ ทำเป็นคลิปว่าเปิดกล่องพัสดุเห็นไหมคะ ตรงนี้เราเองก็ทำมาแล้วตั้งแต่แรกๆแล้ว แต่ช่วงนี้เวลาไม่ค่อยมีก็เลยไปติดตามของเพื่อนๆ แล้วก็แอบเอามาก๊อปปี้ทำดูนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อนโยบายmoomallมันผ่านไปแล้ว ผมอยากจะพูดเร็วนิดนึงเพราะเวลาค่อนข้างมีโค้ชหลายท่านนะคะ แล้วก็จะพูดคอนเซ็ปต์สั้นๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าต่อไปแล้วท่านก็จะต้องเข้าไป เอ่อ เรียนรู้กับผู้นำที่ชวนท่านมา และเขาจะแนะนำท่านเข้าไปตามห้องเรียนรู้เองว่าแผนรายได้เป็นยังไง หลักการชวนคนทำยังไง มันจะมีห้องเรียนรู้เยอะแยะมากมายจนท่านจะตาลาย หูเวียนอะไร เขาเรียกว่า เวียนหัวตาลาย แต่ตั้งสติให้ดีแล้วค่อยๆเข้าไปตามความต้องการของใจเราสั่ง เรียกว่าใจสั่งมา แล้วก็ไปตามนั้นนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีการเจริญเติบโตตรงนี้จะไม่พูดถึงละในธุรกิจของหญิงจีอะไรทั้งที่ผ่านมาที่มาเป็นความเป็นมาต่างๆตรงนั้นเดี๋ยวไปเรียนรู้จากผู้นำเนาะกรณีศึกษาต่างๆ ตอนนี้เราจะมา how it works ทำยังไงอ่ะเราต้องทำยังไงบ้างกลไกของmoomallมันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้แล้วเราจะต้อง เข้ามาเรียนรู้กับมันนะคะเพราะมันเป็นมีทั้ง mass media มาผสมอย่างเช่นเข้าไปทำ YouTube เนี่ยเขาเรียกว่าพวกมีเดียต่างๆช่อง YouTube ช่อง อะไรต่างๆที่เราเข้าสามารถที่จะอัดคลิปอย่างเช่นต้องขอบคุณคุณสนั่นมากๆเลยนะคะว่าที่ตั้งแต่แรกๆที่เราได้บรรยายเข้ามาเนี่ยทำให้เพื่อนๆได้รู้จัก มากขึ้นถึงแม้เขาจะยังไม่ก้าวเข้ามาเราเองไม่ไม่ เรียกว่าไม่สัญชายไม่สนใจนะคะขอให้เขารู้ว่าเราเป็น moomall โลโก้ moomall ติดตัวเราตลอดไม่เสื่อมคลายไม่ถอยห่างไปก็ตาม วันใดวันหนึ่งข้างหน้าในโอกาสเนี่ย ยังไงเขาก็เป็นเพื่อนเรานะคะถ้าเขาไม่ไปสมัครคนอื่นเสียก่อนเขาก็มาสมัครกับเราแต่ถามว่าความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงนะคะมันต้องมาอยู่แล้วตัดความกังวลตรงนี้ไปได้นะคะ mass media ต่างๆแล้วก็โซเชียลมีเดียสินค้าบริการต่างๆเดี๋ยวนี้ผ่านตรงนี้หมดแล้วแล้วก็จะมี modern เอ่อ moomall modern ด้วยนะคะสินค้าบริการที่เป็นมีค่าการตลาดเข้ามาให้เราเนี่ยตรงนี้มันสวยงามสุดๆไปเลยนะคะจากที่ผู้นำทั้งหลายได้ได้รับกันมาแล้วนะคะ และทำยังไงอ่ะหูลองเอสพูดมาก็ห้าหกนาทีแล้วเนาะ ทำยังไงเราจะมาเป็นสมาชิกกับ moomall ได้ Who is Pacer นะคะตรงนี้ ก็คือคำว่า Pacer คุณบุญชัยให้ความหมายไว้ ดีมากๆลองเอสจำแม่นยำเลยตรงนี้นะคะไม่ต้องดูตำราก็พูดได้เลยนะคะว่า Pacer เนี่ยก็คือผู้ที่คอยกำกับควบคุมดูแลนะไม่ใช่กำกับสั่งนะ เขาดูแลด้วยหกล้มจับขึ้นมา เอ่อ เป็นแผลก็ทายาให้นะบาดเจ็บตรงไหนปวดหัวตัวร้อนอะไรเป็นไข้ต้องมีเวลาดูแลตรงนี้ตลอดเวลาไม่มีการทิ้งกันนะคะมันจะเคยมีคลิปหนึ่งที่เป็นนักวิ่งมาราธอนระดับโลกเนาะที่ผู้หญิงคนหนึ่งล้มลงไปแล้วอีกคนก็วิ่งมาทั้งๆที่ เขาอะ จะต้องทำเวลานะแต่เขาไม่ทิ้งเพื่อนอะมันเหมือนกับmoomallเราเลยพูดแล้วก็ขนลุกนะคะแล้วเอสดูอะไรแล้วก็เทียบกับวิ่งกลับมาหาmoomallวิ่งกลับมาหาmoomallตรงเนี้ยมันจะทำให้ใจเรานิ่งและใจเราก็จะไม่ทิ้งmoomall เพราะเราพอดูรอบตัวเราเสร็จปุ๊บเราวิ่งกลับมาแม้กระทั่งเราเอสนี่คือพูดได้เต็มปากว่าแม้กระทั่งระบบราชการเนี่ยการขยายเครือข่าย network อะไรก็ตามที่เราจะขึ้นตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยมันมีการที่เรารู้กันอยู่แล้วเนอะเราไม่ได้ว่าเอาเอาอาชีพเรามาขายนะคะแต่มันเป็นความจริงที่โลกรับรู้ว่าการเลื่อยขาเก้าอี้การที่มีมีดดาบพุ่งแทงอยู่หอกดาบเสียบหลังเต็มไปหมดเนี่ย มันต้องอดทนมากๆค่ะยี่สิบแปดปีที่เราอยู่ในวงการมาสามารถพูดได้ไม่กลัวนะคะเพราะว่ามันเป็นความจริงนะคะใครๆเขาก็พูดกันเนาะเพราะฉะนั้นmoomallเราไม่มีค่ะเพราะทุกคนต้องทำด้วยตัวเองแต่ว่ามี pacer เนี่ยค่ะคอยควบคุมกำกับดูแลนักวิ่งให้เข้าเส้นชัยในเวลาย้ำนะคะในเวลาที่ไล่เลี่ยกันค่ะไม่ใช่ว่าจะต้องใครเข้าไปแล้วก็ เวลาที่ไล่เลี่ยกันหมายความว่าไงความหมายของมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะต้องเข้าเส้นชัยทุกท่านไม่ยกเว้นค่ะ นะคะถ้าคุณทำ ถ้าคุณเรียนรู้ถ้าคุณมีความฝันที่ชัดเจนถ้าคุณจะเดินตามเป้าหมายที่ชัดเจนคุณได้แน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ Pacer ของ moomall เนี่ยก็คือผู้ที่ตัดสินใจเป็นผู้นำด้วยนะคะ ทุกคนพอตัดสินใจสมัครเป็น เจ พี เนี่ย ทุกคนเป็นผู้นำหมดแล้ว แค่คิดก็เป็นผู้นำแล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นโค้ชหรอกค่ะนะคะ นะเราเองคิดขึ้นมาเองนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเองได้ความคิดเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรเลยแค่ว่าแค่คุณคิดว่าคุณเป็นผู้นำคุณก็คิดแล้วเพราะทุกวันนี้คุณก็เป็นผู้นำอยู่แล้วในบ้านคุณอะนะอย่างคุณเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูเป็นพี่เป็นน้องสารภาพของคุณเป็นผู้นำอยู่แล้วทุกคน ภาวะผู้นำไม่ต้องเข้าอบรมการบริหารเป็น leadership ที่ต้องเป็นผู้นำเลิศเลอ perfect คุณเป็นผู้นำทางความคิด คุณเอาประสบการณ์ชีวิตของคุณมาเป็นผู้นำนั่นก็คือผู้นำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องนำพาผู้คนที่ให้ถึงเส้นชัยให้ได้นะคะ ก็เป็น Pacer ที่ดีนะคะ ที่คุณบุญชัยเขาได้พูดไว้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ไปหาฟังคลิปได้ใน YouTube เลยนะคะเพราะเราจะฟังประจำฟังแทบทุกวันด้วย มาถึง เอ่อส่วนแผนของมันนะ compensation plan เนี่ย แผนรายจ่ายตอบแทนมันจะมีทั้งหมด ห้า แผนด้วยกัน โอ้แม่เจ้า ไม่เคยพบเคยเห็นเนาะก็ได้มาพบเห็นใน moomall ทุกท่านที่เคยทำธุรกิจอื่นมา ก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะคะว่า แผนมันมีตั้งแต่ cashback เงินคืนนะคะลดแล้วก็รับด้วย แล้วตอนนี้รู้สึกว่ามีการปรับแผนใหม่ล่าสุดเนาะตรงนี้เราจะยังไม่พูดถึงแล้วว่าเขาปรับแล้วตอนแรกที่ว่าสมัครเข้ามาปุ๊บจะได้ cashback หรืออะไรเลยเนี่ยคราวนี้เขาปรับใหม่นะเป็นให้ Pacer ได้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวในช่วงเวลาที่น้อยๆ จะบอกให้เห็นภาพกว้างๆก่อนว่า เอ่ออันที่หนึ่งก็คือ cashback รับเงินคืนและลดและรับ อันแรกเลยก็คือลดก่อนเลยที่หน้าพอเราเป็นสมัครเข้ามาเป็น Pacer เสร็จเราจะเห็นเลย มันจะมีสีเหลืองๆราคามันจะมีสองราคาเนาะถ้ายังไงผู้นำที่สามารถแชร์ได้แชร์ให้เราด้วยเพราะไม่สะดวกเพราะตอนนี้ อ่ามันจะมีตัวเลขที่บอกเลยว่า คุณได้ลดเลย สมมติคุณซื้อร้อยหนึ่งอ่ะคุณได้ลดไปแล้ว สมมติอาจจะลดไป สิบบาท คุณจะเหลือเก้าสิบค่าสินค้าที่คุณต้องจ่ายไปให้กับบริษัททีละเวนเจอร์ และอีตัวด้านขวามือมันจะมีอีกเป็น สองจุดแปด สองจุดห้า สิบจุดสอง เอ็ม พี อะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะได้มาอีกนะคะ ใน เอ็ม พี ของ moomall ก็เป็นเงินทันทีเลยนะคะ หนึ่ง เอ็ม พี ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ สี่ สี่จุดสองห้า บาทนะคะที่เหมือนตรงเดิม แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะปรับไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราต้องอัปเดต แม้ถ้าคุณขาดห้องประชุมหรือว่าคุณไม่ได้เข้าไปติดตามใน YouTube ในอะไรต่างๆเนี่ย เราจะตกเทรนทันทีเลยนะคะเนี่ยขอบอกผู้ใหม่เอ่อผู้ผู้ที่เข้ามาใหม่หรือผู้นำทุกท่านก็ตามนะคะเราเองก็แบบไม่ได้สอนเนาะนะสักเป็นครูนะอาจจะแบบว่ามีอะไรอยากบอกอยากบอกอยากบอกอย่าเรียกว่าสอนนะคะ แล้วอันที่สองก็คือ joining bonus ก็คือโบนัสแนะนำเดี๋ยวเป็นยังไงจะเข้าไปฟังรายละเอียดกันต่ออีกนิดนึงนะคะ และอันที่สามก็คือ connecting bonus โบนัสเชื่อมทีมนะในเมื่อเราสร้างทีมมาแล้วเราต้องมีนัดมีโบนัสให้กับทีมงานด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะเมื่อเขาเข้ามาเป็นทีมเราแล้วเนี่ย เข้ามาเป็นทีมปุ๊บต่างคนต่างทำต่างคนต่างทำก็ไม่ต้องเรียกว่าทีมนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เรียกว่าทีมเวิร์กและอันที่สี่ก็คือ managing bonus โบนัสบริหารทีม มันก็อีกแหละค่ะ เมื่อเราชวนทีมมาได้แล้วเราจะไม่ให้ให้แต่โบนัสคนทีมที่เข้ามามันก็ไม่ได้ เราก็ต้องมองขึ้นข้างบนด้วย เราต้องมอง cover ไปทั้งหมดทั้งผู้บริหารข้างบนนะคะ ที่ตอนแรกผู้นำคนแรกที่เข้ามา เขาก็ต้องมีค่าเหนื่อยค่าน้ำเนาะในในทั่วไปถ้าเป็นในลักษณะของมัคคุเทศก์ที่เราเอเคยเรียนเรียนรู้มาเนี่ยเขาเรียกว่าค่าน้ำค่าน้ำตรงนี้ก็คือ คนที่นำพาผู้คนเข้าไปเนี่ยแค่แนะนำไปบอกอ่ะไปตรงนี้นะเขาก็จะมีโค้ดรหัสไว้ให้อย่างน้อยก็เคยทำทิ้งโค้ดไว้ที่ร้านเจวเวลรี่ต่างๆเราแค่ชี้เบาะแสเข้าไปเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้เรานะก็เป็นอาจค่าน้ำค่าไฟหรืออาจจะได้เยอะมากเป็นพันเป็นหมื่นเลยก็เป็นไปได้เนาะก็จะมีเขาเรียกว่า managing bonus ก็ให้โบนัสบริหารทีมให้กับผู้บริหารด้านบนด้วยแล้วก็มี infinite private สิทธิเปิดรหัสใหม่ตรงนี้มันสูงมากๆเลยเดี๋ยวเขาไปฟังรายละเอียดที่ห้องโค้ชต่างๆอ่ะที่พูดถึงเมื่อสักครู่โบนัสพูดไปแล้วนะคะอันที่หนึ่ง joining bonus นี่ก็จะเป็นโบนัสแนะนำห้าชั้นค่ะได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นที่การสร้างทีมเพื่อรับรายได้ แล้วก็เริ่มคิดว่ารายได้ของเราแล้วตั้งแต่คนแรกที่เราแนะนำเข้ามาเลยแล้วจะทยอยเข้ามาเข้ามาแล้วก็จัดเป็นห้าชั้น ได้รับเต็มที่ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แบบแต่เขาบ่รู้ดอกรถไผรถไผบีบแตร
นะคะ พูดเร็วไปไหมคะถ้าพูดเร็วก็ สามารถเปิดไมค์บอกมาได้นะคะว่าลด speed หน่อยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่คิดเร็วพูดเร็วทำเร็วแล้วก็ทำทำทำนะคะด้วยเวลาที่กระชั้นชิดเชื่อว่าทุกคนถ้าตั้งใจฟัง น่าจะจับใจความได้เนาะ แล้วอันที่สามนะคะ อันนี้พูดผ่านไปเลยนะคะเดี๋ยวรายละเอียดบอกแล้วเดี๋ยวไปเรียนรู้ตามห้องเรียนรู้ต่างๆเนาะ ใน ในข้อที่สาม สักครู่นะคะ ตรงนี้มันมีรายละเอียดเยอะในส่วนของข้อที่สองแต่เดี๋ยวเราเข้าไปเรียนรู้ ว่ามันได้ ห้าชั้นละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันเนาะสั้นๆส่วนข้อที่สามนี่จะเป็น connecting bonus นะคะโบนัสเชื่อมทีมนี่จะไม่จำกัดชั้นเลยนะคะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันสวยงามมากเลยเพราะลองเอสเข้าไปฟังโค้ชโอตั้งแต่แรกๆที่เข้ามาเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ใหม่ๆเนาะแล้วก็ค่อยศึกษาเรียนรู้มาตลอดเลยว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันเข้าไปคูณกับ เอ่อไม่จำกัดชั้นเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เรามีรายได้ที่ ยิ่งใหญ่มากๆเนาะเชื่อมต่อทีมแล้วก็รวมพลังคำนวณแล้วก็รับรายได้ทุกวันด้วยจะให้เรียนรู้แง้มๆเนาะสำหรับคนใหม่เข้ามาอุ๊ยตื่นเต้นว่าไอ้ connecting bonus เนี่ยมัน ไม่จำกัดชั้นคูณถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีใครให้เขามากมายขนาดนี้หรอกค่ะที่เราไปทำที่อื่นนะแล้วก็ที่สำคัญมันคำนวณรายได้ทุกวัน ส่วนโค้ชที่เขามาก่อนๆเราแล้วเขาทำจริงจังแล้วก็มีเวลาเต็มที่กับมันอ่ะเขาไล่ได้เข้ามากิ้งกิ้งกลิ้งเงินเข้ากระเป๋าเป็นวินาทีแล้วนะคะไม่ได้โม้นะคะเขามีหลายคนได้จริงแล้วเราไปสืบดูได้นะว่าใครได้บ้างแล้วส่วนข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ จะเป็น managing bonus ที่บอกแล้วโบนัสบริหารทีมนี้ก็ห้าชั้นก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะในชั้นที่หนึ่งให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม สองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่ สองเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะชั้นที่ห้าลงไปชั้นล่างสุดแล้วก็ยังได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกอะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยที่ส่วนใหญ่แล้วอะมันจะไล่ หนึ่ง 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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชั้นล่างต่ำลงไปสุดมีโอกาสที่จะไม่ได้รับโบนัสด้วยนะคะที่เราเคยทำกันมาแล้วนะคะ moomall ให้มากจริงๆคุณบุญชัยเขาเปย์ค่ะ เขาสามารถบริหารจัดการนะคะ เจอปัญหาแล้วก็นำมาปรับปรับปรับนะคะต่างๆ และสุดท้ายในข้อที่ห้านะคะ ในข้อที่ห้านะคะ ตรงนี้มันเป็นเขาบอกว่า infinite private ที่เราบอกแล้วว่ามันเป็นส่วนตัวมากๆเลยที่ว่าถ้าคุณทำรายได้ไปเพดานสูงสุดแล้ว ซึ่งคุณรองเอสก็ขอย้อนกลับมาที่ ชีวิตราชการนะคะพี่เจนวิทย์จะเข้าใจได้ดีนะหรือใครที่เป็นข้าราชการหรือมีญาติพี่น้องเป็นข้าราชการ เพดานมันจะตันค่ะนะทหารตำรวจยิ่งตันหนักกว่าครูเข้าไปอีกนะสมมติรองเอสได้อยู่สี่แปดเนี่ยเขามีเพดานให้แค่ เงินไม่เกินหกหมื่นบาท คุณก็รับไปเถอะ คุณอีกหกปี คุณจะจะเกษียณนะคุณก็รับไปแค่หกหมื่นนะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้หกหมื่นสองหกหมื่นสามหกหมื่นสี่ไปได้นะเพราะเพดานเขาตันแค่นี้สี่แปดแล้วทะลุขึ้นไปคุณต้องทำผลงานสี่เก้าซึ่งยากเย็นเข็ญใจมากกว่าจะขึ้นสี่เก้าได้มันถึงจะได้ทะลุเพดานขึ้นไปถึงสี่เก้าอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะสามารถปลดล็อกขีดจำกัดของรายได้ สร้างรหัสใหม่ได้โดยไม่จำกัดนะคะ ตามฟังกันอีกจากห้องเรียนรู้ต่างๆนะคะ เดี๋ยวผู้นำของท่านก็จะแนะนำว่าเข้าห้องไหนสรุปนะคะ สรุปแล้ว moomall นะคะ เท่าที่บรรยายมาทั้งหมดเนี่ยจะให้ทราบเลยว่า
เออขอขอโทษค่ะ
ไฮไลท์สำคัญของ moomall ที่ชัดเจนมากที่คุณชัยก็ได้พูดไว้ก็คือ
ขอโทษนะคะคุณท่านรอง คุณคุณพิรพิรดากรุณาปิดไมค์ด้วยค่ะ
สี่ สี่ข้อนะคะ มีอะไรบ้าง <coughs> ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยมาเบรกเพราะว่าเราเอสเจ็บคอพอดีเลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ เอ็ม ซี นะคะต่อนิดนึงนะคะ สรุปสี่ย่อสี่ข้อของ moomall ข้อดีของ moomall คือหนึ่งเป็น e-commerce บวกกับ Network Marketing ที่สร้างรายได้ ให้กับ Pacer อันที่สองก็คือแชร์ลิงก์ไปแนะนำสินค้า ตรงนี้เมื่อสักครู่ไม่ได้พูดถึงนะแชร์ลิงก์แนะนำสินค้าสร้างรายได้โดยไม่ต้องรักษายอด ด้วยตัวเองก็คือ เช่นเราไปทานอาหาร ยกตัวอย่างอีกแล้วทุกครั้งที่บรรยายจะต้องพูดครัวหัวรถไฟไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะแต่ว่าไปทานเขาประจำมันก็เลยติดปากค่ะเพราะว่าใกล้โรงเรียน แล้วก็สะดวกสุดในการวิ่งออกไปทานกลางวัน แล้วก็วิ่งกลับมาทำอาหารประชุมด่วนเนี้ยอย่างร้านอื่นที่เราแนะนำไว้มันก็ไกลไม่สามารถโดยเฉพาะโควิดนะคะก็บางทีก็สั่งแล้วก็เอามาทานที่โรงเรียนนะคะว่าเราไปทานเนี่ยตอนนี้เราก็ไปทานสะสม เอ็ม พี จากการทานข้าวในแต่ละวันแต่ละวันก็น่าจะได้ประมาณสักสิบยี่สิบ เอ็ม พี ได้แล้วค่ะเนี่ยมันก็ทุ่นมาแล้วนะจากเราที่ต้องรักษาสองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เราก็ไปซื้อสินค้าเพิ่มอีกแค่สองร้อยสี่สิบ เอ็ม พี ใช่ไหมคะหรืออย่างอื่นอีกก็ตามที่เราจะซื้อสินค้าและใช้บริการ Food Panda อีกที่ซื้อไว้ทีละพันเนี่ยได้มาสอง เอ็ม พี มันก็เป็น เอ็ม พี เช่นกันใช่ไหมคะมันก็นับเป็นหนึ่ง สอง สามที่จะมารวมให้ได้เป็น สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เช่นกันถ้าคุณขาดอยู่สองร้อยอ่ะคุณได้สองร้อยสี่สิบเก้า เอ็ม พี ขาดไปหนึ่ง เอ็ม พี แล้วคุณซื้อไม่ทันเนี่ยมีผลไหมคะมีผลนะคะเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกนะคะเขาบอกว่าอย่าดูหมิ่น เอ็ม พี น้อยๆแม้แต่ ศูนย์จุดห้า ก็มีค่าเช่นกันนะคะ ส่วนข้อที่สามก็คือ Ecosystem ระบบนิเวศของสินค้าและบริการมากมายที่เติบโตไม่หยุดยั้งนะคะ ในทุกวันนี้ไม่หยุดแน่นอน เพราะว่าเข้ามาเต็มหมดแล้วไม่ว่าเราจะไปใน seedler ต่างๆที่เข้ามาทยอยเข้ามาตอนนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆจนบางครั้งเรามีความรู้สึกว่านานๆทีบางทีลงเอสไม่ได้เข้าไปอัพค่ะบอกตรงๆยอมรับสารภาพแต่อย่าทำตามนะคะเอาเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่างค่ะเข้าไปทีไรก็ใส่ใส่หมายเลขโทรศัพท์ทุกทีเลยไปทานข้าวที่พี่ต้อมก็เลยบอกพี่ต้อมคะทำไมต้องใส่รหัสเนี้ยตรงนี้เราพูดความจริงกันเนาะเราเอาความจริงมาพูดว่าเราก็เจอผู้นำไม่ใช่ไม่เจอปัญหา ผู้นำที่ขาดการเรียนรู้ไม่เข้าห้องเรียนรู้ก็เจอปัญหาเช่นกันนะคะ ทำไมต้องใส่เบอร์ทุกครั้งเลยเนี่ยบางทีจะรีบๆด้วยจะทานข้าวจะจะไปสแกนแล้วเนี่ยต้องใส่รหัสแล้วก็ขอรหัส โอ ที พี ใหม่เพราะอะไรก็เพราะต้องหันมาโทษตัวเราเองเพราะเราไม่ไปอัปเดตเองนะคะอย่าไปโทษmoomallอย่าไปโทษบริษัทอย่าไปโทษผู้นำอย่าไปโทษคนอื่นกลับมามองดูตัวเรานะคะนี่คือและอันสุดท้ายก็คือข้อที่สี่ข้อดีก็คือแผนการจ่ายค่าตอบแทนที่เราเอสพูดคร่าวๆไปแล้วห้าข้อนะคะว่ามีศักยภาพมากที่สุดและรายได้ของ Pacer สามารถแซงกันได้นะคะไม่สามารถที่จะมาปิดกั้นเราได้เลยว่า เข้ามาทำแล้วเราขยันก็แซงตอนนี้ลูกทีมเราก็แซงลูกทีมแซงไปหลายคนแล้วนะคะเราเอก็ยินดีค่ะยินดีให้แซงนะคะ เราเอก็จะตามไปนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเท่าที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วเนาะแล้วมีโค้ชมีเกสอีกตั้งหลายท่านก็ขอเน้นย้ำเลยนะคะว่า โอกาสช่วงนี้ขอให้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเมื่อสักครู่เราเองก็แชร์ไปในเฟซเลยค่ะ ว่ามีการบรรยายมีก็มีเพื่อนสองสามคนที่เขา ก็เข้ามาเขาก็สนใจเนาะแต่ว่าเขาจะเข้ามาแล้วไม่เข้ามันก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราค่ะเรามีหน้าที่บอกเขามีหน้าที่รับรู้เขาจะเข้ามาฟังหรือเข้ามาฟังเราไม่ฉุดไม่ลังไม่ดึง มันเหนื่อยค่ะมันเป็นแรงต้านที่จะทำให้เราเหนื่อยแต่ถ้าการออกกำลังกายเราสามารถที่จะสร้างแรงต้านได้จะทำให้กล้ามเนื้อและแข็งแรงเพราะฉะนั้นวันนี้เราเองก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณต้องไปเข้าคอร์สที่จะต้องไปอบรมต่อนะคะอะไรนั้นก็โปรดติดตามใน Facebook ต่อไปนะคะต้องขออนุญาตที่ไม่ได้รับฟังโค้ชนะคะเพราะจริงๆวันศุกร์เราเองบอกว่าติดติดงานนะคะแต่ว่าวันนี้ก็โอเคเดี๋ยววันหลังวันหน้าเราเอจะเปลี่ยนไม่ใช่เป็นวันศุกร์แล้วนะคะจะช่วยmoomallได้ตรงไหนก็ขอให้ไม่ตรงตารางทำงานของโรงเรียนแล้วก็ขอที่เข้าไปเรียนรู้ต่างๆเพื่อจะนำความรู้มาให้